Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game <laughs> ก็กลับกันมาแล้วนะครับอ่ากับช่วงเวลาดีๆบ่ายๆเย็นๆ <laughs> อาจจะมืดก็ได้ <laughs> ตอนไหนสักตอนหนึ่งนะครับถ้าผมมีเวลาลงนะครับอ่า <laughs> มาแล้วนะครับข้อมูลลีกนะครับสงสัยกันบ้างไหมว่า ทำไมสองสามวันมานี่นะ จี เอ็ม มันถึงให้เราตีแต่แพ็คน้ำนะครับนี่ จะโชว์ก่อนเมื่อวานผมก็ตีแพ็คน้ำไปแพ็คหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีแพ็คน้ำอีก Monster of the Deep นะครับแล้วพรุ่งนี้ก็ Megalodon อีกนะครับ รู้ไหมว่าทำไมนะครับอืม <laughs> มันเกี่ยวข้องกับลีกนะครับซึ่ง คิดกันใช่ไหมว่าลีกจะตีแย่งสัตว์น้ำกัน ไม่ใช่ <laughs> ถูกแค่ครึ่งเดียวนะครับอ่าเราจะตีแย่งน้ำกันแน่ๆแต่เป็นไดโนเสาร์น้ำนะครับ <laughs> เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับอ่าไอสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานอ่าลีกนี้เราก็จะตีแย่งไดโนซูคัสกันนะครับอืม <laughs> ถ้าใครยังไม่เคยเห็นค่าหน้าตาของมันผมจะเปิดให้ดู ซึบ อยู่ไหนวะ <laughs> ไดโนซูคัสนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพ่อจระเข้เขียวรู้สึกว่า จี เอ็ม ตอนนี้จะถูกโฉลกกับสีเขียวนะครับ <laughs> อยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนจระเข้ปากโตนะครับหุยผมเลียงเลยอะดูดิเฮ้ย นี่มัน triple R เลยพี่อะ <laughs> เลียงเลยนะครับที่ตีได้มานะครับอ่ะเดี๋ยว อยู่ไหนวะไดโนสุคัสเนี่ยเฮ้ยหายากจะจัด เอ่อ อ่ะเจอแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับ <laughs> อุ้ยมันก็ไม่เขียวซะทีเดียวนะมันออกเขียวม่นๆไปทางฟ้าๆนะครับอ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งภาพหน้าปกเอาไว้ก็แล้วกันให้ทุกคนทายนะแต่ผมว่าไม่ผิดอะตัวนี้แน่นอนนะครับ <laughs> ดูค่าพลังของมันซะหน่อยนะครับค่าพลังของมันก็อยู่ที่อุ้ย สามพันห้าร้อยหกสิบ พลังโจมตีห้าเก้าเก้านะครับก็ ไม่ได้แข็งแกร่งมากนะแต่ว่าก็โอ้โหก็อารุฮาราเลยทีเดียวถ้าเรามี <laughs> อ่ะ พอก่อนดีฝ่านะครับไปตีแพ็คน้ำนะข้อมูลลีกผมก็ได้จัดไปแล้วนะแต่ผมยังไม่รู้นะครับว่าตีกันวันไหนนะถ้ารู้ก็เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ <laughs> เออก็มันยังไม่ตีกันวันสองวันนี่หรอกต้องใจเย็นๆไว้กันไว้ก่อนเฮ้ยมีแน่นะพฤหัสศุกร์แล้ววะ <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะอ่ะตีแพ็คนี้กันก็แล้วกันนะครับอืม มาถึงก็เจอเมกาโลดอนเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวกูจะได้นี่อีกไม่กี่วันนี่แหละมึงคอยดู <laughs> พวกแกคอยดูเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ตัวนี้โอ้ยไหวแล้วสบายบือสบายบือดื้อดุน <laughs> ตัวนั้นมีเป็นพันเลยนะแต่ว่าผมเอาอย่างนี้แหละชำนาญการแล้วล่ะนี่คือผู้ชำนาญการทั้งหลายนะครับที่จะจัดการธาตุน้ำเลย <laughs> มีร้อยเจ็ดสิบฝ่าก็พอแล้วเลยมา <laughs> อุ้ยมันก็การ์ดทองหมดเลยนะ แล้วแถมมีไฮบริดตัวหนึ่งด้วยนะครับ <laughs> ไอ้นี่มันต้องเอาไอ้นี่แน่ๆเลย เอาเอาปลาไอ้เนี่ยปลาหน้าแมวน้ำไปอีโวมาแน่ๆเลย <laughs> ดูจากรูปทรงแล้วนะครับ แต่ว่า หน้ามันโหดแล้วว่ะหน้ามันไม่น่ารักแล้วว่ะดูดิ <laughs> เวลสี่นะครับมาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอกแกแค่คีบเยอะฝ่าเท่านั้นเอง <laughs> ของฉันมันตอร์ปิโดบก ฉันไม่กลัวหรอก เดี๋ยวฉันจะดึบขึ้นฝั่งก็ได้เห็นไหมเพราะเราหายใจทางจมูกนะครับไอ้ตัวนั้นไม่มั่นใจว่าหายใจทางเหงือกหรือเปล่า <laughs> โจมตีสองแล้วมันมีเท่าไหร่วะไม่อ่าเรายังไม่ตายวะ <laughs> มีเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้นะครับ โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม สี่ห้าไปเลยโธ่ชนะชัวร์อ้าว <laughs> มันเหลือ stack เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะมัวแต่โม้อยู่นะครับ <laughs> โอเค ยังไงก็ตายไปแล้วนะ ไม่กลัวเท่าไหร่หรอก อันนี้มีห้าเนี่ยโอ้โหโจมตีเยอะเกินไปอะตะเกีย <laughs> มาโจมตีสามเหลือไว้สองนะครับ เออผมตายมาจะวัดกันก็ได้นี่ <laughs> เหลือสองใช่ไหมล่ะ เรามีหกนะครับ โจมตีหนึ่งสอง สามสี่เหลือเพื่อนสองนะครับ ตายซะ ไอ้เมกาโดดอน งับ เรียบร้อยแหมจะมาสู้ทากกระดองได้ไง <laughs> เฮ้ยมันทากกระดอง แต่ว่ามันไม่เห็นมีเปลือกแข็งไม่เห็นมีอะไรป้องกันตัวเลยนะ ผมก็สงสัย แล้วทำไมพวกเต่าพวกอะไรทำไมไม่เป็นทากกระดองวะ <laughs> ตามผมตายนะเอ้ยไม่ตายว่ะ <laughs> นึกว่าจะตายแล้วเนี่ยทำได้แค่นี้ใช่ไหมดังนั้น แกก็ลง จมไปสู่ใต้สมุทรซะเถอะงับเรียบร้อย แข็งแกร่งจัดๆนึกว่าจะไปนึกว่าจะไปแล้วนะครับอุ๊บพูดติดติดขัดขัดไปหมดเลย <laughs> เอออ่ะหมุนเข้าไปธาตุเนี้ย เออไม่ค่อยชอบตัวแบบนี้เลยมันหมุนจัด <laughs> รู้งี้มีปลาหมึกไหมมีปลาหมึกไหมจะได้หมุนน้อยๆหน่อยโอ้โหมันมีตัวชนะธาตุเราด้วยว่ะชิบหายแล้วชิบหายจัดๆเลยนะผมก็จะเอาตัวตัดสินใจไม่ถูกเลยเอาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปนะครับอ่าเอาตัวที่มี damage เยอะๆไปหน่อยนะครับ <laughs> ก็คงพอปราบได้แหละโอ้จะหมดแล้วว่ะมีสี่ยกนะเฟ้ย <laughs> มาไม่กลัวหรอกสี่ยกแปดยกอะไรก็มา <laughs> ฉันจะต้องได้การ์ดทองสักใบแหละ พูดเลยนะครับอืมป้องกันหนึ่ง <laughs> มันต้องเปลี่ยนตัวมาอยู่แล้ว เปลี่ยนตัวมาก็เสร็จเราอะ เปลี่ยนตัวนั่นไงเห็นไหม <laughs> ไอ้ปลาตาโปนทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันจะบอกให้ป้องกันให้หมดนะครับมาเลยอ้ากลัวเหมือนกันนะเซ่ <laughs> บอจะไม่กลัวกันหรอก เอ้ามันไม่ทำอะไรเลยว่ะ ตะกี้มันมีสองตาหน้ามันมีห้าแล้วนะครับ มันมีห้าเอ้ยฉันโดนฉันก็ยังไม่ตายนะเนี่ยเพราะว่าฉันอมตะสุดๆ ป้องกันดีวะ เออ <laughs> ตัดสินใจถูกนะครับมาเลย <laughs> โจมตีหนึ่ง อัสสัมยังอยู่อัสสัมอายุฟันดายังอยู่นะ <laughs> มา <laughs> อากาศมันแปรปรวนช่วงนี้นะครับ <laughs> มันเลยไม่กล้าโจมตีผมโจมตีหนึ่งอะผมยังอยู่ ทีนี้ละมึง <laughs> เฮ้ยบาดเจ็บหนักแน่ <laughs> ผมว่ามันป้องกันสามหรือเปล่าแต่ป้องกันสามก็ไม่อยู่แล้วนะครับอ้าวเจ็บสิอย่างเงี้ยนี่นะเอาสิ <laughs> มีห้าอุ้ยมีหกเลยอะชิปโอ กะจะล้มเราให้ได้นะครับอืมโจมตีห้าเหลือไว้หนึ่งอีกฉลาดจะจัดไอ้บอทสมัยนี้ไม่ธรรมดานะครับอืม <laughs> เต่าอย่าพึ่งลูก <laughs> ใจเย็นๆไว้ก่อนเตรียมตัวไว้จัดการมันไว้อยู่แล้ว <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้า ห้าไปเลยแล้วก็เหลือสองก็พอตายซะอย่าอยู่เลยตบมัน ไม่ตบว่ากัดถึงซึ่งหน้าไปเลยนะครับหน้านี้หักไปเลยทีเดียว <laughs> อุ้ยตัวนี้มีเลือดเป็นพันเลยว่ะ เฮ้ยตัวเลือดเป็นพันเราตายไปแล้ววะ <laughs> โจมตีสี่อ้าวโจมตีหนึ่งโถ่เอ้ยนึกว่าจะโจมตีสี่เอ้าเราก็ยังอยู่สิอย่างงี้มันเหลือสามนะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่ประเด็น อ่า <laughs> เจ็บก็ให้เอาสิเหลือเจ็ดร้อยนะครับมาเลย <laughs> มีหกนะครับใส่เต็มเต็มเกลียว <laughs> เฮ้ยเอานึกว่าจะโจมตีห้าโอ้ยฉลาดไม่ไหวแล้ว <laughs> กลัวเหมือนกันเนี่ย <laughs> มาทีนี้แหละ เต่าขนองพิฆาตนะครับเตรียมไว้แล้วนะครับหนึ่งสองสามโอ้โหต้องโจมตียันสามเลยเหรอสองร้อยนะครับสองร้อยป้องกัน หนึ่งป้องกันสองอยู่แล้วมา <laughs> กัดมัน ตับ ถึงขั้นต้องให้เต่าขนองออกมาด้วยตัวเองนี่มัน <laughs> แกนี่มันจะมากไปแล้ว เตรียมตัวตายได้แล้ว ใส่เลยไหมใส่เลย ไม่ต้องไปเกรงใจใดๆทั้งนั้นตายซะด้วยท่าไม่ตายสูงสุด หมุนเข้าไปเต่าขนอง ตุ้มเรียบร้อยทะลุเพดานไปเลย <laughs> มา <laughs> โอ้ชอบจริงๆไอ้พวกบรรดาเต่าทั้งหลายเนี่ย <laughs> โอเคเรียบร้อยเต่าเหนือของทะเลใต้ก็ชนะไปแล้วอะไรวะเต่าเหนือทะเลใต้ <laughs> เต่าใต้ก็เต่าใต้ดิเหนือก็เหนือดิมั่วไปหมด <laughs> มาโอ้โห ไม่เหลือตัวแล้วเว้ย <laughs> แล้วมันแจกอะไรวะเนี่ยนี่กูสู้เพื่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยสู้เพื่อการ์ดทองนะป๊อป แล้วก็มีเกลือด้วย <laughs> เอ้ยอะไรวะเนี่ยตายแล้วปลุกขึ้นมาคุ้มมาไม่คุ้มเลยนะครับ ชิบหายแล้วเต่าเหนือทะเลใต้จะทำไงดีวะเนี่ย <laughs> ยกสุดท้ายไม่ต้องสู้เลยนะหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> เออเดี๋ยวรอไดโนเสาร์ฟื้นก็ได้มั้ง หกสิบ โอ้โหสี่สิบ อะไรวะ <laughs> นี่มันเดือดจัดๆเลยนะเนี่ยอะไรวะเลยนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอาเฮ้ยตัวนี้เราชนะทาง นี่ไม่ได้ตัวนี้เก็บไว้ก่อนเราต้องเอาตัวที่แบบว่าเออให้มี stack หน่อยนะครับแล้วก็ จากสามร้อยนี่มันเพิ่มอีกร้อยห้าสิบนี่ <laughs> มันมีสี่ร้อยห้าสิบเลยนะสี่ร้อยห้าสิบผมก็จะเอาเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้ ตัวที่สองไม่ไหววะ <laughs> มันต้องปรับตัวแรกด้วยวะโอเคถ้าอย่างเงี้ยพอได้อยู่เลย <laughs> สงสัยต้องเหลือยกสุดท้ายเอาไว้นะครับอืม <laughs> รอเพื่อนเพื่อนรอเพื่อนเพื่อนฟื้นก่อน <laughs> มาฉันมีเต่าใบโพฉันไม่กลัวหรอก <laughs> ดูห่างก่อนเหมือนใบโพเลยทีเดียว <laughs> มา ไอ้ปลาน่ารัก ทิพหายแล้ว อืมอืมอืมมันมีสองมันไม่ทำอะไรเลย อ่าป้องกันได้หมด เต็มที่มันก็มีสี่อ้าวมาเลย <laughs> ทีนี้มันไม่มีสี่แล้วเฟ้ยโหเสี่ยวตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาโจมตีสามผมยังอยู่นะครับ เอ้ยกระจอกนะ <laughs> เอาซิ ผมจะป้องกันหนึ่งป้องกันสอง ตาหน้ามันมีสามนี่อ่ะเก็บไว้หนึ่งก่อน <laughs> มา ยังไงฉันก็ไม่กลัวแกอยู่แล้วมาเลย โจมตีสามเดี๋ยวถ้าตาหน้ามึงไม่โจมตีสี่นะ <laughs> เอ้ยมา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  เฮ้ยเย็บมันดีฟ้าทีนึงนะ <laughs> เอาให้มันโกรธนี่นะขวดหน้าก็ให้ดูเล็บฉันซะก่อนยาวจัดจัด <laughs> เฮ้ยมาเลย ชิบหายแล้วเฮ้ยมันไม่โมโหด้วยแจ๋วแจมไอการที่มันไม่โมโหนี่ควรหน้าอีกสักทีหนึ่งอ้าวไอหายน่ารักไปเลยนี่นะสองทีแล้ว เอาซิทีนี้แหละมันเอาจริงแน่นะครับอืมผมว่ามันโจมตีห้าเอาไหมความความกวนของบอทอะนั่นไงเห็นไหม <laughs> นั่นโอ้โหโดนกัดไปสองที ไปเลยขนาดมีโล่เกาะเต็มที่เลยนะเนี่ย เฮ้ยเต่านี้มันก็อยู่ธาตุนี้เหมือนกันนะถ้าพูดกันตรงๆผมก็ลืมไปเลยนะก็นึกว่ามันอยู่ธาตุอื่นนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสอง สามสี่เลยเหรอโอ้โหต้องโจมตียันสี่เลยนะครับแล้วก็เฮ้ยตัวนี้มันแพ้ทางเรา เฮ้ยล้มเราไม่ได้ เฮ้ยป้องกันสักหนึ่งก็ดีอะแต่แกโอ้ยลืมตายแล้ว <laughs> เอ้ยลืมไปเลยอะโอ้ไม่ต้องป้องกันตัวนี้ตัวนั้นสาม ไม่ได้ล้มมีห้าเลยวะ <laughs> ตายแล้วเปลี่ยนตัวมีสี่โอ้โหสามหกเก้าสิบสองตายผม เอาไม่โจมตี แจ๋วแจ่มสุดๆเปลี่ยนตัวดีไหม เปลี่ยนตัวดีกว่าเอาตัว damage ไว้ข้างหลังดีกว่านะ <laughs> แล้วก็เล่นอย่างนี้นะครับมาเลย อ้าวเข้าหนึ่งก็แจ๋วแล้ว ตับเอาซิ <laughs> ให้มันโกรธนะครับมาเลย ยังไงตัวสุดท้ายก็ไม่เสีย stack เยอะอยู่แล้วจัดการมันมานะครับอย่าไปกลัวโจมตีหกผมไปแล้วนะครับ งับเรียบร้อย เฮ้ยตะกี้มันมีแค่หกกว่าวะ <laughs> เอาอีกแล้วลืมอีกแล้วชิบหายแล้วชิบหายจัดจัดหนึ่งสองนับน่าจะหมด stack ไปแล้วป้องกันหนึ่งป้องกันสองนับแล้วก็อุ้ยสบาย ตายซะ <laughs> ตาม ผมไม่เคยเห็นไม่ตายเต่าหลังแบนเลยนะ <laughs> จะได้เห็นวันนี้แหละมาเลยฮิโนเดส อะไรไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวเลยละเฮ้ยโดนซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมันฮิโนเดส ตั้งลำอย่างสวย หมุนควง ฟุตเข้าไปตูมเรียบร้อยเจ็ดพันสอง <laughs> ฟันหล่อเลยอ่ะดูนี่โดนกระแทกอย่างจังนะครับฟันหน้านี่หล่อไปเลย <laughs> โอ้โหแจ๋วแจ่ม <laughs> อ่ะรอเวลาเกิดก่อนดีกว่ามั้งสภาพนี้ถ้าไม่รอเวลาเกิดคงไม่ได้นะครับอืมหกสิบสอง แปดสิบห้า เออหกสิบสองหมดเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆนะครับเพื่อแฟนบอยทั้งหลายนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเสียนิดๆหน่อยๆโถ่เอ้ยแต่อย่าไปทำตามพี่นะหมดได้ง่ายๆนะ <laughs> แบงค์แบงค์พี่เยอะไงโหแบงค์เสียไปสองร้อยฟาดเลยนะเนี่ย <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ตามแผนเดิมนะครับอืมสวยแล้วล่ะ จะจัดการยากเหมือนนะเนี่ยลุย <laughs> ยังไงถ้าเปิดไม่ได้การ์ดทองนี่เรียกว่านอนหงายเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมา เต่าใบโพสู้เขาสู้เขาโรคเต่าใบโพ โจมตีเออขอรับชิบหายมันไม่โจมตีนะครับ นี่ถ้ามันมีสี่นี่ผมเน่าเลยนะ <laughs> กล้าพูดเลยว่าเน่าเลยนะครับอ่าผมจะทำอย่างนี้ นานกะมันถูกอ่ะ เฮ้ยแต่ป้องกันก็น่าจะอยู่นะครับเอ้าเฮ้ย มันให้โอกาสเราอะ โจมตีไหมป้องกันดีฟ้า นาน <laughs> เสร็จโกเสร็จโกมันมีแค่สี่เองทีนี้แหละให้มันโจมตีสามด้วย <laughs> เอามันไม่โจมตี อะไรเนี่ย เป็นบอทที่นิสัยดีจัดจัด <laughs> ตบหน้ามันเล็บเรายาวไม่นะเอาสิเหลือสองร้อยแล้วสิแก <laughs> เฮ้ยเลือดมันน้อยไงมันเลยไม่กล้าวู่วามนะมาทีเนี้ยมันโจมแน่โจมห้านั่นไง <laughs> ตามไอ้สไตล์บอทชั่วเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ <laughs> มันลองยับเฉยๆอ่ะเหลือไว้หนึ่งนะครับจำให้ดีนะครับถ้าพลาดอีกนี่เรียกว่าเสียอีกสองร้อยแบงค์เลยนะเพราะไม่มีตัวสู้นะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสอง สาม แล้วก็ป้องกันหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บไว้สี่ <laughs> ตายซะจะอยู่เลยไม่นะเรียบร้อยมา โอ้โหสามร้อยแปดสิบเลยนะ <laughs> เฮ้ยแต่ป้องกันหนึ่งเราอยู่นะเนี่ย อยู่มั้ง <laughs> ไม่อยู่นะครับผมจะพูดไว้ฟังไม่อยู่อย่างแน่นอนนะครับ เปลี่ยนตัวเอาตัว damage เยอะกลับเข้ามาก่อนนะครับชึบอืม เอาตัวนี้ไปล่อหลอกศัตรูก่อนนะครับ จัดการมันมานะอ้าวตีได้ทีนึงก็แจ๋วแล้วอะเจิม เรียก stack มันนะครับให้มันโกรธ <laughs> มีหก วิมันต้องใส่หกอย่างแน่นอน <laughs> พอเลือดเราเยอะไงโจมตีหกนะครับโอ้โหเข้าทางเราจะจัดทีนี้ชนะแล้วนะครับโชคดีที่เลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะเออแต่ธาตุถ้ำนี่ส่วนมากเลือดจะไม่ค่อยเยอะนะครับ สังเกตมาแล้วนะครับแต่พลังโจมตีนี่เรียกว่าท่วมอะท่วมล้นอะ เฮ้ยตัวนี้สามร้อยเหลือร้อยห้าสิบเองป้องกันหนึ่ง ไม่เอาเอาไว้ให้ใช้ได้ให้ได้ใช้ไม่ตายก็พอ <laughs> จริงๆป้องกันหนึ่งก็อยู่แล้วนะครับจริงๆไม่ต้องป้องกันเลยก็ได้ร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าเอากันจริงๆนะครับ <laughs> มาเลย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอ้าวตายซะเถอะอย่าอยู่เลยได้โชว์สองทีเลยฮีโนดัสจัดการมัน เต่าขนองพิฆาต ของกูอะไรก็เต่าขนองทั้งนั้นนะ <laughs> อ่าตามอืม <laughs> อ่ะนี่เต่าตะวันออกนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวมีครบสี่ตัวก่อนอ่าอ่ามีครบสี่ตัวก็เหนือใต้ออกตกนะ <laughs> อ่ะมามาหมุนการ์ดกันดีฝ่านะครับแต้มแต้มแต้มแต่แต้ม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 แล้วก็เลย เฮ้ยเสียสองร้อยในการ์ดแล้ว บ้าจะจัดเลยนะพันห้ากูไม่เสียแน่นอนพอแล้วพอเลิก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  <laughs> โอ้วันนี้ทำเพื่อนน้อง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับอืม <laughs> ดีไหมเฮ้ยแต่เราได้ เจ ดับเบิลยู โอ้โห ของฝันปลอบใจสุดพิเศษ Exclusive <laughs> มาเอาออกมาได้แล้วมา มึงจะได้เก่งสักที <laughs> เออมันถึงเวลาที่มึงจะเก่งได้แล้วนะครับอืมอ่ะมาเลี้ยงอาหารกันซะหน่อย <laughs> โวไปเลยมีเท่าไหร่ใส่โวเข้าไป <laughs> เออไม่เอาดีฝ่าโอเว่นจัดการยืดเยื้อแล้วนะครับอ่าพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับอ่าถ้ามีอะไรก็ถามได้นะถ้ารู้ก็จะตอบให้นะ <laughs> แล้วก็เออแพ็คนี้ได้ตีกันไหมเกลือมันพี่หรือเปล่า <laughs> พี่ก็กินเกลือโอ้โหวันนี้กินเกลือทั้งวันเลยอะพูดง่ายๆเนี่ยขาดสารไอโอดีนจะจัดนะครับ <laughs> ถ้าบ้านเออบ้านพี่ก็อยู่ติดทะเลนี่หว่า <laughs> ลืมไปนะครับเออถึงว่าดิโอ้โหแร่แร่เค็มจากทะเล ทะเลใต้มันได้ซึมซาบเข้าไปในตัวพี่ อย่างนี้นี่เองปะโถเอ้ยถึงได้ว่าจริง <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อ <laughs> เด้อเด้อ <laughs> ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนนะครับแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ